ถ้าเป็นตัวชุดสีสหายนะครับของชาวเกษตรทราบใช้กันเนี่ยก็ใช้ชุดสีสหายนะครับผมบวกกับตัวน้ำตาลทางด่วนนี้1กิโลกรัมต่อน้ำ200ลิตรถ้าใช้ถัง1,000 ลิตรก็ใช้5กิโลกรัมนะครับผม ตัวนี้ ซึ่งก็ใช้ฉีดสะสมอาหารไปเลยนะครับผมตั้งแต่ช่วงที่ใบสุดท้ายเริ่มแตกออกมาเนาะพอใบสุดท้ายเริ่มแตกออกมาปุ๊บนะครับผมนับใบนั้นว่าเป็นใบสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใบ2หรือใบ3เนี่ยให้สะสมอาหารด้วยตัวนี้นะครับก็ฉีดสะสมอาหารมาเรื่อยๆเลยนะครับฉีดน้ำตาลทางด่วนบวกกับชุดสะสมอาหารมาเรื่อยๆทุกๆ7วัน10วัน15วันหรือ20วันครั้งนะครับก็ฉีดมาเรื่อยๆฉีดมาเรื่อยๆจนกว่าจะถึงช่วงที่เราทำสารนะครับก็คือใบเพสลาดนั่นเองนะครับ ถ้าเราสะสมจนใบเนี่ยเป็นอยู่ในระยะเพสลาดแล้วนะครับแล้วก็ทำสารเป็นปกตินะครับทำสารเป็นปกติ พอหลังจากทำสารปุ๊บนะครับแล้วก็สะสมต่อนะครับผมด้วยนี่ครับน้ำตาลทางด่วนกับชุดสะสมอาหารของทุกท่านเลยนะครับก็ฉีดต่อจากใบเพสลาดก็ฉีดให้ใบเขาแก่นะครับผม